FC แฟนคลับ ลูกชายแห่งชาติของเรา น่ารักนะคะ บอกว่าโตแล้วแยกแยะได้งานคืองาน เที่ยวคือเที่ยวงาน10%เที่ยว90%ว้าว ลูกชายนะคะ หนุ่มน้อยของเราช่างพูดช่างเจรจา คนอะไรน่ารักหนักหนานะคะ น่ารักช่างพูดนะคะ คุณหมอกาด เจ้าหนูนะคะ น่ารัก น่ารักที่สุดเลย หนุ่มหล่อของแม่แม่ น่ารักที่สุดเลย ลูกชายแห่งชาติของเราน่ารักเสมอ น่ารักที่สุด นี่แหละครับผมทำทุกวันให้มีความสุข ทั้งงานทั้งเที่ยวนั้น พักผ่อนดูแลตัวเอง ทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปนะครับ ลูกชายของแม่แม่ วันนี้ลูกชายนะคะ ไรอันกาดบัณฑิตนะคะ คุณ รูปหล่อนะคะ คุณหมอกาด ขวัญใจแม่แม่ FC แฟนคลับ หนูเป็นหมอนะคะ หนูทำให้แม่แม่มีความสุข ผู้สวนะคะ ได้มีความสุขได้ยิ้มนะคะ โอ้ยเหลือเกินนะคะ <laughs> น่ารักมากมายเลย <laughs> ทั้งงานทั้งเที่ยวตัวเดียวกันไหมครับลูก <laughs> มาฟังแม่แม่ว่าไงมั่งนะคะเนาะ <laughs> หวยออก32ฮานอยครับ ว่าลูกชายบอก <laughs> น่ารัก <laughs> ค่อยสบายใจหน่อยวันนั้น <laughs> หนูกาดซื้อเยอะไหมลูก ซื้อเลขอะไร พี่จะเอาตามทุกงวดเลยวันนะงวดที่แล้วฝันอะไร ไรอันแทงทะเบียนรถ59อ่ะ <laughs> แบบไม่อยากบอก55อายอีกแล้วอ่ะ เหลือ250 <laughs> ลูกชาย <laughs> นะคะ คุณกาดก็น่ารักนะคะ น่ารักน่ารัก โดนหวยรับประทานแล้วสบายใจวันนั้น ดูดูก็ยังแอบ แสบอยู่นะนี่แต่ก็น่ารัก <laughs> เห็นหนูทุ่มเทงานนะคะ มากๆนะคะพอดีเวลาพักก็เต็มที่ด้วยนะครับจะปลดปลอดโปร่งโล่งสบายใจจ้าหนุ่มน้อยวันนั้นแม่แม่ FC นะคะ ดูตัวเล็กจังวันนั้นดู ดูดูก็แอบแสบนะนาย วะ <laughs> คล้ายๆกับแม่เนาะว่า90%ตามลูกชาย10%อยู่บ้านแม่แม่บอกกลับกันนะคะ เที่ยวอะไรนะกลับกันหรือเปล่าครับงาน90%เที่ยว10%นี่แอดย่าก็คิดว่าอย่างนั้นนะคะ งาน90เที่ยว10%ลูกชายต้องบอกกลับกันแน่ๆแม่ๆ เชื่อแล้วว่าหนูโตแล้วแยกแยะด้วยว่างานคืองานเที่ยวคือเที่ยวแต่ที่แม่ๆเห็นอยู่ทุกวันคืองาน 90%เที่ยว 10%นะลูกเป็นเด็กที่ชอบถ่อมตัวไม่คุยโม้โอ้อวดไม่ว่าเรื่องใดๆก็ตามนอกจากแม่ๆแฟนคลับ เห็นเองความจริงเป็นอย่างไรแต่แม่ๆดีใจวันนี้ลูกว่างไปเที่ยวพักผ่อนสถานที่ที่ลูกไปมีเวลาเป็นของตัวเองส่วนตัวไม่มีงานเกี่ยวข้องคือพักผ่อนแบบจริงๆพักผ่อนเที่ยวแบบเต็มที่สนุกเต็มที่ตักตวงความสุขไว้ให้มากๆเพราะนานๆ ถึงจะเที่ยวมีเวลาเป็นของตัวเองซึ่งอาชีพของศิลปินไม่ได้มีบ่อยๆเวลาว่างเนี่ยมีโอกาสชาร์จแบตความสุขให้สนุกไว้เยอะๆนะลูกมีงานเยอะๆแม่ๆก็ดีใจ ลูกชายบอกกลับกันแน่ๆเลยแม่ๆเอ้ยนะคะบอกว่าเที่ยว 10%และนะงาน 10%เที่ยว 90%แต่แม่ว่างแม่ๆเห็นด้วยกันมากเลยว่างาน 90%หนูเที่ยวแค่ 10%นะคะสงสารลูกเวลาทำงานติดกันหลายวันแต่ลูกเก่งมากๆมีความอดทนเข้มแข็งสุดยอดแม้จะเหนื่อยอย่างไรลูกไม่เคยแสดงออกให้แม่ๆแฟนๆรู้ ยังคงยิ้มอารมณ์ ดีอยู่เสมอและทำหน้าที่ของลูกได้เต็มที่ร้องเพลงก็มีไม่มีแผ่วโอ้วันนั้นแอดย่าเสียดายมากเลยไม่รู้ว่าลูกมาเชียงใหม่นะคะเนาะบางทีก็ตกข่าวคุณสวก็อย่างนี้เลยลูกเอ้ยตามลูกไม่ทันใช่ไหม <laughs> แสดงให้แม่ๆรู้และคงยิ้มแย้มอารมณ์ดีอยู่เสมอและทำหน้าที่ลูกได้ดีเต็มที่นะคะลูกชายสุดปลื้มนะคะแม่ๆนะคะดีใจกับเจ้าหนูนะคะ งานคืองานจริงๆเพราะถึงเวลาทำงานลูกทำเต็มที่แม้บางครั้งลูกป่วยร่างกายไม่เต็มร้อยแต่ลูกจะ มาเกินร้อยทุกครั้งนี่แหละ เขาเรียกว่าทุ่มเทกับงานจริงๆ ทำไมแม่ๆแฟนคลับต้องถึงไม่ผิดหวัง สิ่งที่มีในตัวลูกทำให้แม่ๆแฟนคลับรักแม่นะหนูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีลดลง นี่คือความรักนะคะ รักทุกวันเลยนะนะคะ เวลาพักชาร์จแบตเยอะๆนะครับ เก่งจริงๆ นี่แหละลูกชายนะคะแห่งชาติของเราถูกที่สุด ทำงานเต็มที่เที่ยวก็ให้สุดตัวนะคะ เที่ยวให้สนุก งานทำงาน 10%นะคะ เที่ยว 90 แต่เขียนกลับกันหรือเปล่าใช่นะคะ วันนี้แอดย่าก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับ มีความสุขนะคะ ทุกๆคนขอให้เจ้าหนูของเรามีความสุขนะคะ แต่แอดย่าว่ากลับกันนะคะ <laughs> เหมือนแม่แม่ว่านะคะ งาน 90 เที่ยว 10%นะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ